สวัสดีครับผมมารีวิว หอยทากนะครับ หอยทากอยู่ตามบ้านครับ และ
ไหน
ไม่รู้มันจะอยู่ที่ไหนครับ
ไหนขอดูหอยทากหน่อยครับ เอาแบในมือแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ ได้อยู่ มันก็จีบในนี้
ไปเจอมาจากไหนครับ
เฮ้ยก็มาเฮ้ยอย่า
เจอมาจากหลังบ้านเหรอครับ
กัดนะอย่ากัดอย่ากัด
เอาจับมาทำอะไรอะครับ จับมาทำอะไรอะครับ
เอามา
เลี้ยงเหรอครับ
ตอนนี้ โอ้กลับให้ เดี๋ยวมันกันแบบนี้ครับ